สวัสดีครับ ผมนายสุรัชต์ชเบช ทะลอมคำ รหัสนักศึกษา หกห้าศูนย์หกหนึ่งศูนย์สองสี่แปด คณะวิศวกรรมศาสตร์ วันนี้จะมาแนะนำบริการที่น่าใช้สำหรับออนไลน์ครับผม โดยบริการที่ผมจะพูดถึงก็คือ Canva นั่นเองครับ เชิญรับชมได้เลยครับ สำหรับ Canva นะครับ ก็จะเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ที่เอาไว้ใช้ออกแบบสร้างงานเกี่ยวกับกราฟิกครับ โดยที่ผู้ใช้งานไม่จำเป็นจะต้องมีพื้นฐานทางด้านการออกแบบกราฟิกมาก่อน โดยไม่ว่าเราจะต้องการสร้างโพสต์สำหรับโซเชียลมีเดีย อินโฟกราฟิก หรือว่าสไลด์พรีเซนเทชัน Canva ก็สามารถทำได้ทั้งหมดเลยครับ โดยสิ่งที่ทำให้ Canva เป็นที่นิยมก็คือ อินเทอร์เฟซที่ใช้งานง่าย แล้วก็มีเทมเพลตให้ใช้งานที่หลากหลายครับผม โดยเราสามารถเลือกใช้ได้ตามความต้องการเลยครับ ต่อไปเรามาพูดถึงการใช้งานกันบ้างนะครับผม วิธีการใช้งานเราก็เพียงแค่สมัครบัญชีผ่านเว็บไซต์ของ Canva หรือว่าตัวแอปพลิเคชันของ Canva นะครับ เมื่อเราสมัครบัญชีเข้ามาแล้วล็อกอินเข้ามาได้แล้วก็เราสามารถเริ่มสร้างชิ้นงานได้โดยที่เรากดตรงสร้างดีไซน์ตรงนี้นะครับผม เราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราอยากได้แบบไหน หลังจากนั้นเมื่อเราออกแบบอะไรเสร็จแล้วปรับแต่งเรียบร้อยแล้ว เราสามารถดาวน์โหลดไฟล์งานที่เราออกแบบไว้ได้นะครับ โดยที่เรามากดตรงปุ่มแชร์ แล้วก็กดดาวน์โหลดนี่ครับ เราก็สามารถเลือกประเภทไฟล์ได้ด้วย มีหลายแบบมากเลยครับผม ต่อไปเราจะมาพูดถึงข้อดีของ Canva กันบ้างนะครับ โดยอันดับแรกก็คือมีระบบลากและวางที่สามารถใช้งานได้ง่ายนะครับ เราสามารถเพิ่มข้อความรูปภาพหรือว่าไอคอน เพียงแค่กดปุ่มเพิ่มนะครับ แล้วเราก็สามารถลากและก็วางได้อย่างง่ายดายนะครับ แบบนี้เลย อย่างที่สองก็คือเทมเพลตสำเร็จรูปที่มากมายนะครับ มีเทมเพลตที่ไว้ใช้สำหรับออกแบบการ์ดอวยพร เรซูเม่ โพสต์สำหรับโซเชียลมีเดีย หรือแม้แต่สไลด์นำเสนอก็มีให้เลือกได้หลากหลายเทมเพลตนะครับ นี่ตรงนี้ แล้วก็อย่างที่สามคือมีฟีเจอร์ทำงานร่วมกันนะครับ คุณสามารถเชิญทีมงานหรือว่าเพื่อนของคุณให้มาร่วมออกแบบชิ้นงานด้วยกันได้ครับผม แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือสามารถเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ เนื่องจากเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ที่มีทั้งเว็บไซต์และก็แอปพลิเคชันบนมือถือ เพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตเราก็สามารถเข้าใช้งานใน Canva ได้แล้วครับผม ต่อไปเราก็จะมาพูดถึงจุดด้อยของเครื่องมือ Canva บ้างนะครับ ถึงแม้ว่า Canva จะมีจุดเด่นตรงที่ใช้งานได้ง่าย แล้วก็สะดวก และก็ยังมีข้อด้อยอยู่บ้างครับ โดยอันดับแรกคือการปรับแต่งที่มีอยู่อย่างจำกัดครับ อย่างเช่นหากเราต้องการปรับแต่งงานออกแบบที่มีความละเอียดมาก ที่มีการใช้งานหลาย layer นะครับ Canva อาจจะไม่ตอบโจทย์ในข้อนี้นะครับ ข้อต่อไปก็คือการเข้าถึงฟีเจอร์พรีเมียมหรือว่า Pro นะครับ เทมเพลตแล้วก็องค์ประกอบหรือว่ารูปภาพบางอันมันจะมี การเสียตังค์นะครับผม ซึ่งหากเราอยากต้องการใช้งานฟรีข้อนี้ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับผม แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ การเชื่อมต่อครับผม เนื่องด้วยเป็นบริการที่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการเข้าใช้งานนะครับ ดังนั้นหากอินเทอร์เน็ตหลุดระหว่างการใช้งาน ชิ้นงานที่ออกแบบอาจจะไม่ได้ถูกบันทึกไว้นะครับผม อาจทำให้เกิดการสูญหายได้ครับผม จากข้อด้อยของ Canva ที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับ ดังนั้นเราอาจจะพิจารณาเลือกใช้ บริการที่มีความสามารถคล้ายคลึงกับ Canva ครับ ตัวอันดับแรกที่ผมจะมา พูดถึงก็คือ บริการ Designer นะครับ ซึ่ง เป็นเครื่องมือที่ มีความสามารถคล้ายคลึงกับ Canva นะครับ แต่ว่าจะโดดเด่นในเรื่องของการแก้ไข พี ดี เอฟ นะครับ แล้วก็มีการออกแบบที่ยืดหยุ่นครับ ต่อไปก็จะเป็น Snappa นะครับ เน้นการออกแบบในการสร้างโพสต์ของโซเชียลมีเดียครับ มีฟีเจอร์ที่ง่ายในการใช้งานครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายคือ Piktochart นะครับ เหมาะสำหรับการออกแบบอินโฟกราฟิก แล้วก็งานนำเสนอครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนี้นะครับ หากคุณกำลังมองหาเครื่องมือที่ ช่วยออกแบบงานกราฟิกที่ง่ายๆ Canva ก็เป็นตัวเลือกที่ดีมากครับ เพราะว่าสามารถใช้งานได้ง่าย ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ไว้พบกันโอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ